สวัสดีทุกท่านด้วยครับ ผมชื่อปักษาและวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมใน Steam Link กันนะฮะ ก็หลังจากที่ผมห่างหายไปนาน ผมก็รู้สึกอยากกลับมาเล่นเกม เดี๋ยวผมลองเล่นอ่า Don't Starve Hamlet แล้วกัน ไปเริ่มเล่นกันเลย ปกติเวลาเล่นเกมนี้ผมปิดดนตรีทิ้งหมดเลยฮะ ไม่มีอะไรแล้ว อ่ะกด play นะฮะ เดี๋ยวผมจะเล่นเป็นตัวที่ผมชอบที่สุด เล่นเป็น Wax Sarf ไปเริ่มกันเลย ก็ตอนแรกผมกะจะเล่นเกมในคอม แต่พอดีว่าไมค์มันมีปัญหาเสียงพายุเข้าตลอดเลย ผมเลยต้องมาอัดในแท็บเล็ตแทนนะฮะ ด้วยแอป Steam Link อืม ผมไม่ได้เล่น Hamlet นานแล้ว หลังจากที่ได้ลองใช้สูตรโกงไปมันก็ไม่สนุกอีกอีกเลย แต่ผมก็ลืมวิธีใช้สูตรโกงไปแล้วเหมือนกัน ฉะนั้นกลับมาเล่นได้ให้อภัย <laughs> เดี๋ยวเราโหลดก่อนนะฮะ จริงๆตัดออกก็ได้ฉากเนี่ยมันกำลังสร้างโลกอยู่ ภาค Hamlet นี่เป็นภาคที่แบบสร้างโลกโคตรจะนาน เวลาผมเล่นเกม Don't Starve ผมจะเล่นไปแบบเล่นไปเรื่อยๆ ไม่ได้คิดจะจบเกมหรืออะไรแต่อย่างใด ชายสายตาสั้นกับกิ้งก่า ผมใส่แว่น นี้ผมต้องใช้จอยเล่นนะฮะ อยากต่อคีย์บอร์ดเล่นอยู่เหมือนกัน หรือผมต่อคีย์บอร์ดได้ เดี๋ยวลองดีกว่า ลองต่อคีย์บอร์ดแล้ว
A few moments later.
เฮ้ยผมต่อคีย์บอร์ดได้ โคตรดี อ่า เอาเมาส์ออกจากจอไป ไป เออ นั่นแหละ เออ โอ้ ผมต้องใช้เมาส์เล่น ตายละ ต่อเมาส์บลูทูธแล้วกัน
A few moments later.
น่าเสียดายที่ผมไม่สามารถต่อจอยได้ เอ้ย ไม่ใช่ ต่อเมาส์ได้ เดี๋ยวผมเล่นงี้ไปแล้วกัน อันนี้ผมกดปุ่มมั่วนะ <laughs> ไม่ได้ ไม่ได้เล่นจอยนาน อันนี้เอาขวานมาใส่ ผมสแปมขวานได้ด้วย เท่ โคตรเจ๋ง ห้ามกดปุ่ม X โดยเด็ดขาด <laughs> เดี๋ยวมันจะไปตีตัวอื่นนะฮะ Don't Starve Hamlet เป็นภาคที่แปลกใหม่สำหรับผมนะฮะ ตอนที่ผมเล่นใหม่ๆ แต่ก็เป็นภาคที่สนุกมากๆ เดี๋ยวผมเอานี้ เรียงของ ที่ยาวเลยตรงนู้น เอาไฟไว้ในมือ น่าจะเป็นบิวแคมไฟ แต่ผมอยากได้ทอร์ช เดินหาของ ผมก็ได้ลองทดสอบไป สี่ห้ารอบแล้ว อัดในแท็บเล็ตเสียงมันดีกว่าเยอะมากๆ เฮ้ย เฮ้ย ได้ทองด้วย สุดยอด นี่เป็นการเลือกไอเทมในช่องกระเป๋า หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย ไกล โอ้โห แล้วพื้นที่ปิดด้วย ถอนขนสิจ๊ะ เฮ้ย อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ไม่ใช่ อ๋อ ต้องกด B เพื่อเก็บ ทำไมใช้ปุ่ม B อืม ถ้าอย่างนั้น A น่าเป็นการใช้เครื่องมือ ส่วน B น่าเป็นเก็บ แล้วทำไม A เป็นพริกกันแน่ เออ ช่างมันเถอะ อันนี้ไม่เอา กินแล้วติดพิษ ไม่สิ ไม่ใช่ติดพิษ น่าจะทำให้สติลดนะฮะ จำไม่ได้ละ โอ้ มืดแล้ว ผมเดินสำรวจต่อดีกว่า เย้ย ไฟไหม้ สำรวจนะฮะ อันนี้เป็นการทดสอบนะ เดี๋ยวผมจะลงคลิปไว้ในช่อง แล้วก็อยากให้ทุกคนเข้ามาคอมเมนต์ด้วยฮะ ว่าเสียงดีหรือเปล่า เสียงดีภาพชัด ผมจะได้อัดคลิปนี้ต่อไปเรื่อยๆ อันนี้ทดลองเล่นนะฮะ เดี๋ยวได้สร้างโลกใหม่ โอ้นี่ผมอัดคลิปไปสิบนาทีแล้วเหรอเนี่ย เพิ่งเข้ามาเอง เดี๋ยวผมจะอัดทิ้งไว้ประมาณสักสิบห้านาทีที่เหลือก็ตัดออกบ้าง <laughs> โอเค เปลี่ยน เดี๋ยวผมจัดของ ตอนนี้เราก็อยู่ในเขตป่าแล้วนะ นี้ Toxic Cover อันนี้มี Radish Radish คือหัวประกาศ เรามีขวาน อุ้ย ผิด เฮ้ย งู ไหนลองตีงูไง ทดสอบแพลตฟอร์ม หนึ่ง หนังงูเอาไว้ทำเสื้อกันฝนได้ฮะ แต่ผมยังไม่เก็บ ของจะเต็มละ ซูมออกได้ไหมเนี่ย อยากซูมออก ปุ่มอะไรซูมออกวะ เฮ้ย ไม่ ไม่ได้จะทิ้งขวาน นี่ผมผมซูมออกไม่ได้อะ ปกติเวลาเล่นผมชอบซูมจอออก <laughs> จอไม่ได้กว้างๆ เฮ้ย Radish ตอนนี้ยังไม่หิวอ่ะ เอ้ย ผมเจอป่าพิษ เจอต้นนิดเดิล อันนี้เอา นี่ as well ได้ ไม้อยู่ในมือ โอเค มีเถาวัลย์ เถาวัลย์ขี้ขโมย เดี๋ยวผมเดินอ้อม เถาวัลย์พวกนี้เอา อ่า ไอ้นั้นน่ะ กรรไกรมาตัดได้ฮะ เป็นเชือก ตรงนั้นมีหมู หมูที่เราสามารถไปถอนฟันมันได้ เฮ้ย ลากไม้ตีกับต้นไม้ ไม่สิ มันคือเถาวัลย์ บาย ตัดไม้ เกมนี้ผมอาจจะเล่นเป็นชั่วโมง <laughs> ก็แผนของเราตอนนี้ฮะ ปกติผมจะเล่นแบบไปหาหมู่บ้านหมู หาหมู่บ้านหมูแล้วก็อาศัยอยู่ในนั้นเลย ตรงนี้มีไม้ปีศาจ ผมเดินอ้อมแบบ ก็อย่างที่บอกแหละ ปกติเวลาผมเล่นอ่ะ ผมจะชอบอยู่แถวหมู่บ้านหมู เพราะว่ามันสบายฮะ อยู่ในเมือง ค้างคาวมาก็ขอให้พวกนั้นช่วย เอ้ย สงครามไม่เอา เฮ้ย โดนไล่ออกไปละ เรามีกบพิษนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ไหนก็ไม่รู้ มีถ้ำ เอาไว้ก่อน นี้ โอ้ เสียงลิง เดี๋ยวผมพาไปดูลิง เฮ้ย ผมเจอพื้นที่เมืองอะ พอดี ไอแอมมาหมู อูดอูด ไม้เฮ้ยงูทหารมาฆ่างู หนึ่ง ทีละสี่สิบสี่สองสี่ห้าหกผมไปหาบ้านก่อนหาบ้านหาเมืองเจอแล้วเดี๋ยวผมหาบ้านแบบหาบ้านหาที่อยู่วางทิ้งไว้ตอนนี้ผมเปิดพัดลมไปด้วยก็ถ้าได้ยินเสียงพัดลมก็ช่วยคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะฮะผมจะได้หาวิธีจัดการเจอแล้วอันนี้คือบ้านแสนสุขของเราเรายังไม่มีตังค์ไปซื้อเดี๋ยว set up ฐานที่นี่ก่อนที่นี่มีแสงไฟช่วยให้เรารอดจาก ความมืดที่น่ากลัวทีนี้เดี๋ยวผมขอดูสิ่งประดิษฐ์ของ Wagstaff ก่อนนะว่ามีอะไรบ้างมีต้องใช้ Eye Goggle ผมจะ craft อันนี้มาก่อนแล้วก็ เอาแว่น มานะฮะ มา craft เป็นอันนี้หมวกเหล็กหมวกเหล็กอันนี้มีข้อดีฮะมันคือคือมันจะช่วยทำให้เราสายตาสายตาเราดีขึ้นเลยนิดนึงแต่ก็จะมีกรอบล้อมรอบๆเพราะว่ามันเป็นหมวกเหล็กต่อไปก็เป็นกระเป๋าผมว่าเล่น Wagstaff นี่สนุกสุดแล้วมันหนีหมอกได้ไงก็เราต้องการ นี้ที่โกนขน มีไม้ไม้เราไม่พอเราต้องการที่ขุดแต่เราไม่มี flint เอาอุปกรณ์ไว้ตรงนี้ดีกว่าขนนก ขนนกนี่ถ้าจำไม่ผิดขโมยไม่น่าจะหายก่อไฟไม่ได้นะนะครับในเมืองห้ามก่อไฟเดี๋ยวหาเขตพุ่มก่อนพุ่มไม้อยู่ไหนเอ่ยนี่ไงเจอแล้วโกนโกนเชฟ ต้องวิ่งอ้อมไปโกน ใบไม้มันขายได้นะกินเลยแล้วกัน โอ้ตายแล้วผมลืม Wagstaff มันไม่ถูกกับของดิบนะฮะก็เสร็จนะฮะเป้าหมายของเราเรามาถึงเมืองและมีบ้านแล้วด้วยเดี๋ยวผมก็จะหยุดคลิปไว้แค่นี้ก่อนแล้วก็จะไปตัดต่อดูซิว่าผลงานของผมนั้นมันเป็นอย่างไรหากคุณชอบผลงานของผมก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ถ้ามีปัญหาใดๆก็สามารถไว้ใต้ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
Just let me fall to my